สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักและเคารพทุกท่านนะคะ มื้อนี้ยายลินกสิมาต่อคลิปเอ่อ อี พี สองของเรื่องเล่าจากมาดามต่างแดนเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สิอ่ามาเว้ารายละเอียดสู่ฟัง ซึ่งเจ้าของเรื่องเลาก็มีงานประจำเฮ็ดเด้พี่น้องค่ะ ระหว่างเลาก็จั่งค่อยได้มาคุยมาทักทายมาส่งเรื่องให้ยายลินได้เว้าให้พี่น้องฟังนะคะ ยายลินก็สิเว้าสู่ฟังตามเนื้อหาที่เลาให้มาเพื่อเป็นวิทยาทานในด้านต่างๆ ฟังให้เป็นเรื่องราวอุทาหรณ์ก็ดี เป็นวิทยาทานก็ดีไปในเชิงอ่าการสู้ชีวิตก็ดีของลูกผู้หญิงคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กว่าบุคคลผู้นั้นๆจะก้าวผ่านวิกฤตชีวิตมาได้จนวันนี้ พวกเขาเหล่านั้นกระเสือกกระสนมากน้อยแค่ไหน บ้างเอาชีวิตมาทิ้งในต่างแดน บ้างแม้กระดูกและผงธุลีเถ้ากระดูกตัวเองก็ไม่ได้กลับบ้านนะคะ ค่ะ กลับมาฟังยาวๆไปนำกันต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะ อี พี นี้สิเป็น อี พี ที่สองค่ะ หลังจากที่เราซัดเซพเนจรให้คนรู้จักกันพาลงไปพัทยา จุดเริ่มต้นของชีวิตเราก็ได้เริ่มต้นอยู่หั้นนะคะ เฮ็ดงานอยู่บาร์เงินเดือนก็บ่หลายบาท บ่เกินสอง สองพันบาท มาคิดคำนวณเบิ่งแล้วบ่พอส่งให้พ่อ บ่พอส่งให้ลูก ลูกบ่พอค่านมแท้แน่นอน เลาก็เลยจำเป็นต้องไปขอความช่วยเหลือจากพี่หมอนวดที่ได้รู้จักให้พาไปเฮ็ดงานร้านคาราโอเกะเกาหลีที่อยู่พัทยานะคะ ค่ะ หลังจากที่เลาเฮ็ดงานคาราโอเกะอยู่ เอ่อ พัทยาได้ราวๆหกเดือน หนูก็พอมีเงินเก็บ ได้จ้างพ่อออกจากโรงงาน เลิกเป็นกรรมกร ส่งให้พ่อเดือนละห้าพันบาท เฮ็ดงานคาราโอเกะอยู่ปีกว่า เก็บเงินได้เกือบล้านบาท ทนสุดๆ ไปผ่าฟันคุดมา กัดผ้าก๊อซเป็นเลือดก็ทำงาน คิดว่าพอทำงานสิบห้ามื้อได้เงินหนึ่งพันห้าร้อยบาท ฉันทำงานคืนเดียวได้เกือบสองพันบาท ฉันยอมลำบากคนเดียว ทุกคนสิได้สบาย เก็บเงินได้ก็ทำห้องน้ำต่อเติมบ้านให้พ่อให้แม่ ปีนั้นมันเป็นจุดที่พีคที่สุดของชีวิต เอ่อ เกิดการปฏิวัติร้านปิดลง ทัวร์ยกเลิก ทัวร์เกาหลี ทัวร์จีนต่างๆยกเลิก เอ่อ ยังได้ ยังโชคดีที่หนูได้คนเกาหลี อายุห้าสิบแปดปี เลี้ยงดูอยู่สองปี พอเขากลับประเทศเขา เราสองคนก็แยกทางกัน ต่างคนต่างไป หนูก็ต้องดิ้นรนต่อไป เอ่อ แล้วก็มานั่งคิดว่าสิไปไสดี นี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิตหนู ที่จะก้าวเข้าสู่ชีวิต สู้ชีวิตในต่างแดน ประเทศที่สิไปก็คือมาเลเซีย ช่วงที่ใช้เวลาสองปีที่อยู่กับคนเลี้ยงคนเกาหลีนั้น มีตั้งแต่หนูที่ส่งค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูลูกอยู่ทางบ้าน ซึ่งพ่อของเด็กคนนี้บ่เคยได้ส่งเสียเลี้ยงดูใดๆ ทั้งๆที่ลูก อ่า ที่หนูอุ้มท้องหนีออกมานี่เป็นลูกของเขา สุดท้ายแล้วหนูก็ยื่นฟ้องขอ อ่า เลี้ยงดูบุตรแต่เพียงผู้เดียว แต่อย่างน้อยหนูก็มีความภาคภูมิใจก็คือลูก อ่า ก็บ่ได้ถูกตราหน้าว่าเป็นลูกบ่มีพ่อ เขาก็ยังเป็นลูกที่มีพ่อ แต่ว่าหนูก็ อ่า เรียกร้องเอาสิทธิ์เลี้ยงดูลูกแต่เพียงผู้เดียว เสร็จแล้วจากนั้นชีวิตก็มุ่งหน้าสู่มาเลเซียกับเพื่อน เข้าออกทุกยี่สิบแปดมื้อ นั่งรถทัวร์จากด่านทางหาดใหญ่ไปด่านนอกเข้ามาเล เข้าออกทุกเดือนแต่ละครั้งเอาเงินห้าร้อยบาทใส่ในพาสเป็นค่าผ่านทาง ไปเฮ็ดงานทำมาหากินก็ไปสู้ทุกข์สู้ยากอยู่มาเลเซีย ก็คิดว่าชีวิตของหลายหลายคนก็อาจสิระหกระเหินบ่ต่างกับชีวิตของหนู ไปกันทุกหม้องทุกบ่อนในกลุ่มเพื่อนที่ไป สาวไทยหลายคนที่ไปก็ไปทุกหม้องทุกบ่อน สลับบ้านกันไปวนกันไปอาทิตย์ละสามสี่อาทิตย์ เพื่อนบางคนติดยาหนักสติหลุดหลอนยาก็ต้องหนีกันเปลี่ยนบ้านใหม่ไปเรื่อย บางบ้านเฒ่าแก่บ่ดีก็หนี กระเป๋าเดินทางสิต้องพร้อมอยู่เสมอ ทำงานได้เงินก็ต้องซุกตามท่อ คันบ่ซั้นก็สิถูกขโมย บ่มีเงินส่งบ้านอีก หรือว่าถ้าเก็บเงินไว้กับตัวก็สิถูกเพื่อนนำกันโดนปล้นหรือผู้อื่น ปีที่สี่กับการอยู่มาเลเซียก็คือสุดแล้วยอมแล้ว เพราะว่าไปทำงานร้านกับเพื่อน เพื่อนก็เล่นน้ำแข็ง อื้อ หนูก็เล่น แต่ว่าหนูนั่นบ่ได้เล่น อื้อ ยามตำรวจมาทำผลงานตำรวจจับติดคุกเบิดทุกคน ช่วงนั้นติดคุกกันหกมื้อ เพื่อนคนไทยสี่คน คนจีนสามคน หกมื้อบ่ได้อาบน้ำพี่น้องเอ้ย นอนในคุกบ่รู้วันเวลา กับ เอ่อ กลุ่มนานาชาติอีกนับสามสิบคนยัดกันอยู่ในห้องขังเดียวกัน นอนกับพื้นปูนเย็นแถม เอ่อ โตเลือดโตหยังก็อยู่นำพื้นปูนกัด หกมื้อเฒ่าแก่ประกันโตออกมา พาย้ายไปร้านที่สอง อยู่ได้สามมื้อ ถูกจับอีก พี่น้องเอ้ย ถูกจับอีก ครั้งที่สองและรอบที่สาม เดือนเดียวโดนจับสามรอบ สุดท้ายออกมาจากคุก รอบที่สาม หนังสือเดินทางยังอยู่กับตำรวจ บ่รอแล้ว เราเหล่านั้นไม่รอกันแล้ว จ้างแท็กซี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พาออกจากมาเลเซียมาส่งด้านนอกคืนนั้นเลย ส่วนเพื่อนๆที่บ่ได้หนีออกมาพร้อมกันนั่น ก็คือมาคุยกันเทียหลังว่า วันถัดไปนั้นตำรวจได้เข้ามาอีกรอบ รอบนี้โดนขังเป็นเดือน ก็คือรอบที่สี่ โชคดีที่หนูได้กลับเข้ามาฝั่งไทยแล้ว ก็เป็นความโชคดีของหนูไป ออกจากมาเลก็มาหาเพื่อนที่พัทยา เพราะว่าจุด จุดเริ่มต้นหนูอยู่นี่ หนูก็ต้องย้อนกลับมาที่หนูเริ่มต้นอยู่นี่ เพื่อนแนะนำให้ไปเกาหลี ตอนนั้นจัดการเดินเรื่องติดต่อนายหน้าบินไปเกาหลีกับผู้หญิงไทยอีกสี่คน สรุปแล้วพี่น้องจ๋า ติดตม.หมด และอีกสองร้อยคนที่ติดอยู่ที่ตม.เพราะตอนนั้นจับได้ว่าคนไทยขนยาเสพติดเข้าเกาหลี คนไทยโดนแบนหมด กลับมาหาเพื่อนคนเดิมอีกคือเก่า เออ หนูก็ไปบ่ได้ เออ ในช่วงนั้นมันโชควาสนาบ่เข้าข้างหนูนะตอนนั้น มันติดต่อให้ไป เพื่อนหนูติดต่อให้ไปบาเลน และมารู้เมื่อถึงบาเลนว่าเพื่อนมากินค่าหัว ค่ะ ชีวิตของเธอค่อนข้างสิสมบุกสมบันทรหดมากๆนะคะ นอกจากชีวิตที่สิไปสู้ตายอยู่บาเลนแล้ว สิเป็นจั่งใด ก็ต้องรอฟังตอนต่อไป เมื่อเวลาที่ อ่า เรื่องเล่าในต่างแดนของมาดามต่างแดน เรามาเว้าสู่ฟังนะคะ คันเรามาเว้าสู่ฟังยายลินก็สิมาต่อเนื่อง อ่า อี พี สาม ให้ฟังเด้อค่ะเด้อ ส่วน อี พี นี้ก็ส่งกำลังใจให้เจ้าของเรื่องที่ณปัจจุบันนี้ แกเป็นคนที่ มีความสำเร็จในชีวิตแล้วค่ะ นี่คือเรื่องราวในอดีตของเราที่ผ่านมา เราเอามาเว้าให้ฟังเป็นวิทยาทานในการสู้ชีวิตในการเอาตัวรอดในหลายๆด้าน แล้วก็เข้าใจลูกผู้หญิงไทยหลายๆคนที่ไปทำมาหากินในหลากหลายรูปแบบในต่างแดน บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินนะคะ เพราะว่าความจนมันน่ากลัว หลายๆคนก็ตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่ตนไม่ได้อยากทำ แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะว่าเส้นทางที่เลือกแล้ว แม้จะรู้ว่ามันเสี่ยงต่อชีวิต เสี่ยงต่อการที่จะไม่ได้กลับบ้านหาลูก หาบิดามารดา แต่หลายๆคนก็ยอมเสี่ยงที่จะไปนะคะ ก็ขอส่งกำลังแรงใจให้สาวไทยไกลบ้านสุผู้สุคนที่ไปทำงานในต่างแดนให้มีความแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกๆด้านนะคะ ค่ะ ท้ายนี้ก็ขอบุญขอบคุณเจ้าของเรื่อง อ่า เรื่องเล่าจากต่างแดนหลายๆเด้อค่ะเด้อ ก็ขอให้พี่ให้น้องมีความสุขรับชม อ่า ใน อี พี ต่อไปนะคะ พ้อกันใหม่พี่น้องจ๋าลาไปแล้ว สวัสดีจ้า บ๊ายบาย